วิธีทำไซรัปผลไม้ทำง่ายมากๆ ใครๆก็ทำได้
ผลไม้ที่แม็กเลือกใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นเชอร์รี่ดอยหรือว่าลูกไหนนั่นเองครับแม็กจะเอาผลไม้มาแช่น้ำแล้วเอาสิ่งสกปรกออก
อัตราส่วนนะครับ ถ้าใช้ผลไม้ 1 กิโลกรัมเราก็จะใช้น้ำตาล 1 โล แล้วก็น้ำ 1 กิโลกรัมนะครับ วันนี้แม็กใช้เชอร์รี่ดอยประมาณ 6 กิโลกรัมนะครับ ก็จะใช้น้ำตาล 6 โล แล้วก็น้ำ 6 โล หรือว่า 6 ลิตรนะครับใส่ไปเลย เราจะต้มน้ำตาลให้เดือดก่อนนะครับ เมื่อน้ำเชื่อมเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่ผลไม้ลงไปเลย อัตราส่วนเท่ากันตามที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับ ต้มไปสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ5นาที10นาทีนะครับ สีมันจะ เข้มขึ้นแล้วก็เปลือกของเขาเนี่ยจะซีดลงนะครับ เนี่ยเขาจะเริ่มเละแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็พอละ เพราะเราต้องการต้มเพื่อฆ่าเชื้อพวกยีสต์พวกอะไร เวลาเราเอาไปหมักเอาไปบ่มอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เป็นเชื้อราครับ เมื่อเย็นแล้วนะครับ หาภาชนะเป็นโหลแก้วแบบนี้นะ เอาไปนึ่งทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะครับ แล้วก็ตักใส่ลงไปเลย นี่ปิดฝาให้สนิทนะครับนำไปไว้ที่แสงแดดส่องไม่ถึงนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทดี แล้วก็อากาศแห้งนะครับ อย่าให้อากาศชื้นนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเชื้อราและจะเน่านะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ เราก็จะได้ไซรัปผลไม้ไว้ชงดื่มแล้วครับ วิธีการชงดื่มนะครับ ก็ตักไปเลยตามชอบนะครับชงกับโซดาดื่มแบบนี้ได้เลยนะครับ อร่อยหอมชื่นใจหวานกำลังดีครับ